สังเกตไหมเวลาเครื่องตัวใหญ่ๆพวกสูบตั้งสูบสูบยืนเนี่ย สูบยืนนะนะสูบตั้งนะ เครื่องพวกนั้นมันจะใหญ่ใหญ่แล้วก็จะทำแท่นแท่นแท่นก็คือต้องใหญ่ไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นแท่นไม้หรือแท่นเหล็กอะไรก็แล้วแต่เพื่อลดการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์นะนะเครื่องยนต์จะได้นิ่ง ถ้าเครื่องมันแขว่งคือฐานมัน ไม่มั่นคงเนี่ยพอมันแขว่งปุ๊บพวกสปริงพวก เข็ม การจ่ายน้ำมันอะไรต่างๆระบบ ภายในต่างๆเนี่ย มันก็จะสั่นไปด้วยนะเครื่องมันก็จะเดินไม่นิ่ม อันนี้ เราไม่ได้เปลี่ยนว่าจะให้มันเดินนิ่มเปลี่ยนเพื่อมาให้มันเบาหน่อยของเดิมมันหนักมากเลยมันใช้เสา ของเดิมมันเป็นเสาแบบเนี้ย เฮ้ย อย่าบอกใครเลยยกทีหายห่วง ก็เลยเป็นเปลี่ยนเป็นแบบ เบาๆหน่อย เพื่อจะได้เคลื่อนย้ายได้สะดวกหน่อยนะ ใช้ไม้ทำก็ได้ไม่ต้องไปใช้เหล็กเหล็กนะ ในเมื่อไม่มีเหล็ก ออกเสียเวลาใช้ไม้หน้าสามนี่แหละ ไม้หน้าสามไม้ หน้าสี่ก็ได้ แต่หน้าสามก็จะดีหน่อยนะเบาดี <laughs> แต่มันไม่ค่อยทนเท่าไหร่ถ้าใช้ไม้พวกพวก หน้าสามหน้าสี่หรือไม้ยางเนี่ยถ้าจะให้ดีๆก็ใช้ไม้ ไม้เต็งก็ไม่คุ้มอีกแหละ ถ้าใช้ไม้ ไม้เต็งไม้เนื้อแข็ง ใช้เหล็กดีกว่า อันนี้ใช้ชั่วคราว อย่าอย่าให้ตกใจมัน ใช้ชั่วคราวยกเอาเบาไว้ก่อนนะดีที่สุด บางทีมันก็ต้อง วัดลงวัดรูให้เรียบร้อยนะ อย่า อย่าไปใส่ก่อนแล้ว ก็ไปวัดที่หลังก็ของมันหนัก ดีมันต้องยก ขยับอยู่เรื่อยอ่ะ อืม นี่ก็พอจะทำแท่นได้ก็ หลายชั่วโมงเหมือนกัน กว่าจะเจาะรูสำเร็จ โอ้ย อ่ะ เดี๋ยว เราสู่กันฟัง เครื่องตัวใหญ่ๆก็จะแท่นเครื่องโบราณโบราณนะนะ แท่นก็ต้องใช้ใหญ่ๆแต่เครื่องรุ่นใหม่ๆใช้งาน มันไม่สามารถที่ จะทำใหญ่ๆแบบนั้นได้นะ เพราะเครื่องรุ่นใหม่อ่ะเขาจะมีตัวกันสะเทือนเขาเรียกว่า balance แต่เป็นเครื่องเก่าๆไม่มีกันสะเทือน ก็ใช้เสาเนี่ยแหละ สังเกตไหมล่ะเขาจะใช้เสาใหญ่ๆเพื่อจะให้ฐานมันแน่น เครื่องมันจะได้ไม่แฟง เออ เดี๋ยวคอยฟังเสียงกันอันนี้ก็แฟงอยู่ดีแหละ เพราะ